หนึ่ง สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้ผมมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับเป็นขนาดสองตันนะครับเป็นมิตซูบิชิคันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ ยู ยี่สิบ มีอยู่สองคันนะครับแท็กยางแท็กเหล็กคันนี้จะเป็น มิตซูบิชิ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบ ซี อาร์ นะครับคันนี้ผมเปลี่ยนแท็กเหล็กให้ใหม่นะครับสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับแท็กเหล็กเปลี่ยนให้ใหม่สองข้างเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น รถยี่ห้อมิตซูบิชินะครับซึ่งมิตซูบิชินะครับผมก็ขายไปหลายคันแล้วนะครับรถมิตซูบิชินะครับเป็นรถที่ดีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับแข็งนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับนิยมมากนะครับเครื่องเขาจะใช้เครื่องของ Isuzu ครับอะไหล่จะหาง่ายนะครับ เพราะ Isuzu นี่คือเครื่องหาได้ง่ายทั่วไปอยู่แล้วครับนะครับสังเกตแท็กนะครับ สังเกตแท็กสังเกตเฟรมนะครับอันนี้คือผมให้ดูสีเดิมๆเลยเนาะ นะครับแท็กเฟรมสีเดิมๆยังอยู่ครับรถเขาสภาพดีครับคันนี้ครับ นี่ครับยกตัวแรงนะครับอันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องไม่ได้อะไรเลยนะครับคันนี้นะครับไม่ได้เร่งเครื่องไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บหลวมนะครับเก็บชิมนะครับ เก็บอ่าเดี๋ยวคันนี้จะผมจะเปลี่ยนฟันบุ้งกี่ให้ด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเก็บหลวมเก็บชิมให้เลยนะครับ นี่ครับคันนี้จะเป็นท้ายสั้นแล้วนะครับก็คือสวิงนะครับเขาจะไม่พ้นแท็กนะครับเราสามารถใช้ในที่แคบได้ดีนะครับคันนี้นะครับ นะครับสวิงเขาเขาจะไม่ไม่ไม่พ้นแท็กนะครับนะครับ ใช้ในสวนที่มีต้นไม้ใช้ในร่องอะไรเงี้ยครับเหมาะนะครับ ไซส์เขาจะกำลังดีนะครับสองตันนะครับมันจะไม่เล็กไปมันจะไม่ใหญ่ไปครับ นะครับไซส์นี้ผมเลยเอาเข้ามาเยอะนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้รถที่แบบว่าดูแลง่ายๆไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้ครับตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่เขาปรับมาเป็น control น้ำมันนะครับไฟฟ้าก็ยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็คือ control เขาจะนิ่มนะครับมันจะขับง่ายกว่าพวก control ลูกหมากนะครับ นะครับคันนี้นะครับผมตั้งราคานะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณพี่จะได้อะไรมั่งก็คือผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันตัวเดินให้นะครับเช็คน้ำมันไฮดรอลิกให้นะครับเช็ครั่วซึมกระบอกให้ทุกกระบอกนะครับ แต่คันนี้คือสภาพเขาดีอยู่แล้วครับก็คือมาจากญี่ปุ่นนี่ก็คือไม่มีรั่วซึมเลยนะครับสายไฮดรอลิกก็อยู่ในสภาพค่อนข้างดีมากเลยนะครับเนี่ยครับเป็นสายสองชั้นนะครับกันไว้ให้ดีครับคันนี้ ค่อนข้างดีจริงเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะครับลองเร่งเครื่องดูเนาะ นะครับลองเร่งเครื่องดูนะครับ นะครับค่อนข้างไวเลยครับ ความไวนะครับผมให้อยู่ประมาณเจ็ดเต็มสิบเลยนะครับคือถ้าเราไม่ได้ใช้รับจ้างนะครับเราใช้เองนะครับเราไม่ต้องใช้ไวมากก็ได้ครับเพราะว่าพวกบุชสลักพวกอะไรเงี้ยครับมันจะไปไวนะฮะ ครับเราก็ใช้อยู่แค่ประมาณนี้ครับแค่นี้ก็คือโหทำงานไวมากแล้วครับเนี่ย จะเป็นรถที่มาจากญี่ปุ่นแท้นะครับคือของผมนะครับจะเปิดตู้ครับนำเข้าเองทุกคันนะครับ นะครับก็คือมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ คัดสภาพมาเรียบร้อยนะครับเป็นรถคัดเกรดนะครับ เนี่ยครับสภาพเดิมๆนี่คือยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันตัวเดินก็คือยังดีขนาดนี้เลยนะครับนะครับความแน่นก็มาดีมากเลยนะครับขนาดยังไม่ได้เก็บบูชสลักนะครับแสดงว่ารถเขาใช้มาไม่เยอะนะครับคันนี้ ครับเดี๋ยวลองยกตัวให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ยกตัวสบายครับตัวเดินเดินนิ่งนะครับไม่มีเสียงอะไรนะครับนี่ครับเดินนิ่งเลย นะครับ คือรถมันสภาพดีครับคันนี้ครับ เราดูง่ายครับถ้ารถสภาพดีครับ ดูง่ายนะครับ ตัวเดินเดินแรงนะครับแน่นอนนะฮะ เดินแรงแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับปั๊มไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องหน่อยครับเดี๋ยวเอากล้องมาดูเครื่องหน่อย ครับมาดูเครื่องหน่อย เครื่องอะเดินนิ่งมากครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูท้ายเดี๋ยวให้ดูท้ายนะครับ คือท้ายสวยมากครับคันนี้นะครับถ้าเก็บสีอะไรนิดหน่อยนี่สวยเลยนี่ภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับมันเป็นบริษัทญี่ปุ่นเลย นะครับเครื่องอะคือเดินนิ่งเลยนะครับนะครับไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย ควันนี้คือไม่มีขาวไม่มีอะไรเลยนะครับนะครับปั๊มสวยมากปั๊มแห้งมากครับคันนี้ สภาพเดิมๆเลยครับ โอเคครับยังไงนะครับฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับขนาดสองตันนะครับกำลังดีนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับสภาพดีแบบนี้ครับนานๆมาทีนี่คือหลังคาแท้เขาเลยเนาะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้แท็กเหล็กด้วยนะครับจากราคาสองเก้าเก้านะครับผมมาให้ไปสองแปดเก้าพอนะครับขอบคุณมากนะครับมีคันเดียวนะครับขอบคุณมากครับ